ค่ะพี่น้อง ก่อนกลับบ้านเดี๋ยวเฮามากินก๋วยเตี๋ยวก่อนเนาะค่ะพี่น้อง บ่แม่นกลับบ้านแม่นล่ะ หลงซนอีกแล้ว ก่อนไปวัดถ้ำเขาประทุนเนาะค่ะ ออกจากถ้ำเขาประทุนก็จะไปวัดเขาน้อยเนาะค่ะ จั่งค่อยเดินทางกลับบ้านเนาะค่ะ มื้อนี้ก็เดินสายทำบุญเนาะค่ะพี่น้อง บรรยากาศทางวัดเนาะค่ะ เท่าไหร่คะป้า
โอ้ย ได้เสื้อสวย
แป๊บนึงนะคะ
ซื้อไปแล้วก็ไม่กล้าใส่ บูชาไปแล้วไม่กล้าใส่
เอาใส่กรอบไว้
ใช่ เอาเก็บไว้เป็นที่ระลึก
โทษนะคะป้า
จ้า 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 ไม่เป็นไร
ขอบคุณค่ะ
ป้าจะเอาสีนี้
มันไม่เลอะ เพราะว่าหนูเข้าแต่ถ้ำ ไปแต่เขา ไปทำบุญก็ไปแต่ที่กันดาร
จ้า ไปเก็บแม่เอาไปใส่
ตกแฮงแล้วพี่น้อง กินข้าวพี่น้อง
ระวังฝนสาดนะคะพี่
ยังบ่ทันสาดปานใดดอก เดี๋ยวย้ายหม่องแป๊บนึงพี่น้อง รัฐบาลให้เน้น 3 เนาะค่ะพี่น้อง ไปเติมเอา ที่เหลือบ่ฮู้ เดี๋ยวใกล้ๆ วันอาทิตย์ วันอาทิตย์เดี๋ยวไปถ้ำนาคาอยู่จังหวัดนครนายก เดี๋ยวจะมาให้แนวทางอีกทีเนาะค่ะพี่น้อง ผิดถูกประการใดก็แล้วแต่ดวงเนาะค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับบุญบารมีที่เฮาเฮ็ด บ่ต้องโทษหยังเนาะค่ะ บ่ต้องโทษคนให้ โทษฟ้า โทษเหวเนาะค่ะ เพราะว่าเงินอยู่ในกระเป๋า หมู่เจ้าสิซื้อบ่ซื้อมันก็เงินหมู่เจ้าเนาะ
น้ำตกเหรอ
ถ้าเฮามีบุญ เจี๊ยบเชื่อว่าเฮ็ดจั่งใด หลับหูหลับตามันก็ถืกเลข มันถืกบ่ยากดอกเลขอะ เมื่อวานก็บารมีท่านปู่เนาะค่ะ 569 เนาะค่ะพี่น้อง เลขธูป ถืกบ่หลายดอกพี่น้อง ยังบ่ถึงยอดอยู่ ข้อยนี่กินแบบเข้มเลยอะค่ะ โรคไตถามหา ผู้ใดที่อยากมีบุญสัมพันธ์น่ะพี่น้อง มีแต่บอกว่าบุญสัมพันธ์ บุญสัมพันธ์ จักคืออิหยังบุญสัมพันธ์ ถ้าเจ้าบ่เฮ็ดบุญนำกันกับข้อย บ่ได้เฮ็ดบุญร่วมกันกับข้อยน่ะ บ่มีดอกบุญสัมพันธ์น่ะ ตอนนี้ซองประธานว่างอยู่ประมาณซองละ 1,000 เนาะค่ะ ซองประธานน้อยเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าประธานใหญ่ก็ซองละ 5,000 เนาะค่ะ ประธานน้อยซองละ 1,000 ซองละ 1,000 เหลืออยู่หกซองเนาะค่ะ ตอนนี้ ห้าหรือหกซองนี่ล่ะ ประมาณนั้นล่ะพี่น้อง นี่ล่ะ มีบุญสัมพันธ์กับข้อยล่ะ ผู้ใดเฮ็ดนี่ก็มีบุญสัมพันธ์กับข้อยล่ะ บ่ได้บังคับเด้อค่ะพี่น้อง อันนี้บ่ได้บังคับ แค่เป็นบอกบุญเนาะค่ะ เดี๋ยวจะดราม่าก็ดีเนาะค่ะพี่น้อง บ่มักกะแค่เลื่อนผ่านเนาะค่ะ บ่ต้องคอมเมนต์อีหยังเนาะค่ะ ก็ไปเบิ่งคนที่เจ้ามัก บางคอมเมนต์บอกว่า ถ้าให้หวยแม่นปานนั้นเป็นหยังคือบ่ซื้อเองเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นความคิดที่ดีเด้อล่ะ ข้อยซื้อเองรวยเองทำบุญเองดีกว่า ข้อยว่าจะบ่เว้าแล้ว อันนี้คือเว้าให้บางคอมเมนต์เนาะ บ่ได้แบบเจาะจงผู้ใดทั้งนั้นแหละ ข้อยบ่บล็อกมันดอก ข้อยให้มันเบิ่งข้อยถืกเลขหลายๆ ถ้าซังข้อยหลายก็ไปมุดดินแก่นตายซะ ข้อยบอกให้ว่า หัดยินดีกับคนอื่นเวลาเขามีเงินมีทอง หัดยินดีกับคนอื่นเวลาเขาประสบความสำเร็จ ให้มีจิตเมตตาให้ผู้อื่นเขา บ่แม่นว่าคิดแบบอิจฉาริษยาผู้อื่น ปากมันบ่มีกระดูกค่ะ มันคิดจั่งใดมันก็เว้าไปเรื่อย ข้อยบ่ได้สนใจดอก ดีมาดีกลับค่ะ ข้อยมันใจใจอยู่แล้ว เพิ่งมาเบิ่งคลิปข้อย อย่าเพิ่งมาตัดสินว่าข้อยเป็นคนจั่งใด ฝนก็ตก เมื่อวานได้เลขธูป 569 เนาะค่ะพี่น้อง ถ้าแบบมื้อแลงเจี๊ยบมีโชคมีลาภ เดี๋ยวจะกลับมาทำบุญเนาะค่ะ มื้ออื่น ถ้าเห็นข้อยมาถ่ายคลิปอีกมื้ออื่นบ่ต้องแปลกใจค่ะ คือข้อยมีโชคมีลาภค่ะ เลยค่ะ หัดยินดีกับความสำเร็จของผู้อื่น หัดเมตตาผู้อื่น ไม่ใช่ว่าเห็นเขาแบบมีโชคมีลาภถูกหวย ก็แล้วแต่สิเว้าอิหยังให้เขาไป มันบ่ใช่ คนที่เขาถืกเลขประจำอะ เขาก็ต้องเป็นคนดี เพราะว่าเทวดาเพิ่นก็ประทานให้แต่คนดีๆ คนชั่วๆ เพิ่นบ่ให้ดอก ข้อยบอกได้โลด ข้อยก็บ่ได้แบบอิหยังมากมายดอก แต่อย่ามายุ่งกับข้อย ข้อยบ่ซกแข้วเหี่ยก็บุญแล้ว พวกปากดีๆ เนี่ย ปากบ่สร้างสรรค์ สิให้คนอื่นเมตตาก็ต้องเมตตาคนอื่น
เกือบโดนรถ เกือบโดนรถพี่เขาเนี่ย อะไรนะ เกือบโดนรถ
ดีนะบ่จอดไว้ใต้กกไม้ ง่าไม้เนาะ ฝนตก เดี๋ยวสิพาไปถ้ำเขาประทุน ถ้ำเขาประทุนก็เป็นถ้ำที่แบบศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะ ปู่นาคราช โดยเฉพาะแม่ย่าขาวเนาะค่ะ ผู้ใดติดตามแต่แรกก็น่าสิฮู้ว่าเจี๊ยบนับถือปู่นาคราช แล้วก็แม่ย่าขาววัดถ้ำเขาประทุนอย่างมากเนาะค่ะพี่น้อง โชคลาภที่ได้จากท่านปู่กับแม่ย่าวัดถ้ำเขาประทุนก็นับครั้งบ่ถ้วนเนาะค่ะ เจ้าเคยได้ยินคำนี้บ่ ทำงานทั้งวันได้ 1,500 ย่างไปย่างมาได้ 5,000 นี่ล่ะ ข้อยก็น่าสิเข้าข่ายคำนี้ล่ะ เฮ็ดงานข้อยก็เฮ็ดอยู่ แต่บางเทื่อข้อยคิดว่าเงินถืกเลขนี่ข้อยได้หลายกว่าเงินเฮ็ดงานอยู่ ถ้าซั้นข้อยบ่มีเงินเติมน้ำมันเดินสายทำบุญแบบนี้ดอก เพราะว่าปู่ย่านาคราช องค์เทพเทวา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามสถานที่ต่างๆ เพิ่นเมตตาข้อย เพิ่นฮู้ว่าข้อยเฮ็ดหยังอยู่คุมื้อนี้ ข้อยถืกเลขบางเทื่อข้อยถืก 20,000 30,000 ข้อยเฮ็ดบุญไปเลยครึ่งหนึ่ง บางคนมีโชคมีลาภกับข้อย รับปากข้อยว่า เออ ถ้าถืกเลขประมาณนี้ ปานนี้จะ ประมาณนี้ ประมาณนี้ จะทำบุญครึ่งหนึ่ง ก็บ่เห็นเฮ็ด ข้อยก็บ่ได้ว่า แค่ข้อยเตือนไว้เด้อค่ะว่า กายะวาจาจิตตัง วาจาจิตตังเนาะค่ะ วาจาต้องที่หนึ่งค่ะ ผู้ใดที่อยากมีโชคมีลาภ หรือว่าผู้ใดที่เล่นหวยเนาะค่ะพี่น้อง แค่คำว่าสัจจะก็ยังรักษาบ่ได้ แล้วสิเอาอิหยังมากมายกับคนประเภท เดี๋ยวขอตัวกินข้าวก่อนเนาะค่ะ กินก๋วยตงก๋วยเตี๋ยว กินโน่นกินนี่แล้ว เดี๋ยวไปเจอกันอยู่วัดถ้ำเขาประทุนค่ะ